นี่พี่สกัด พี่จะกลับมาหาฉันเมื่อไหร่เหรอ
เออ พี่ขอโทษนะ แต่พี่คงไม่ได้กลับมาหาน้องแล้ว พี่มีครอบครัวอยู่แล้ว พี่ขอโทษ
เออ อะไรทำไมพี่พูดอย่างนี้ แล้วหนูล่ะ
พี่ขอโทษนะ ขอให้น้องไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าพี่นะ ลาก่อน
ไม่ ไม่ แม้ตายเป็นผีกูยังจะรอไม่เคยคลาด อ่อนวอนเถินมาจุราชเห็นใจที จะขอรอคนรัก อีกสักปี จะรอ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 พี่ที่ป่าช้า ทำไม ทำไมถึงทำกับฉันได้
เดี๋ยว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 ดนตรีมึงหยุด เอ่อ skin มันเป็นกระสือไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมของมึงมันเป็นอะไรเนี่ยผีรอรัก มันไม่ใช่กระสือเนี่ย
อกหัก แตกดังเพราะ เลยกลายเป็นกระสือ
โอ้โห กระสือมันสืบทอดกันทางน้ำลาย อกหักเป็นกระสือ โอ้โห คนไทยไม่เป็นกระสือกันทั้งประเทศเลยวะเนี่ย